สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ <laughs> มีแมตช์มานำเสนอเป็นแมตช์ของ RTA เนี่ยแหละ แล้วทีนี้ผมรู้สึกแค่ว่ามัน EX แบบขี้โกงมากๆ แล้วคือแบบทีมผมแม่งใกล้จะแพ้แล้วอ่ะ เจอแบบการ X แบบจังไรจังไรแบบโอ้โหแม่งเอ้ยแบบกำหมัดละเด้อจังหวะเนี้ยกำหมัดละเด้อนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นเกมแบบไหนนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูนะฮะ ผมเปล่าขายของผมแค่นำเสนอสิ่งที่ดีๆให้กับทุกคนเท่านั้นนะฮะ ใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาถูกนะฮะ อีลาปิกช็อปลิงก์อยู่ข้างล่างเลยขอบคุณมากนะครับผมจัดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู replay ในการเล่น RTA ของผมว่าเป็นจังไหนแน่นะครับผม replay โอเคแมตช์นี้นะครับผมแมตช์กระชากวิญญาณนะครับผมเรียกแมตช์นี้ว่าแมตช์กระชากวิญญาณนะครับอ่ะ โอเคจะเปิดให้ดู rune artifact ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะรู้ monster แต่ละตัวของผมนะครับอ่ะ ผมอยู่ที่ 1,696 นะครับแล้วก็อีกแต้มหนึ่งอยู่ที่ 1,762 น่าจะเพิ่งตกมาจาก 3 แดงหรือเปล่าผมน่าจะตกมาจากดาวแดงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอ่ะทีเนี้ยวันหยิบเป็นน้ำเยอะนะครับแล้วก็หยิบม้าไฟม้าลมไป สาเหตุที่วันต้องหยิบเป็นน้ำเยอะเพราะว่าแน่นอนครับว่าทีมที่แก้เสือไฟของวันอ่ะไม่ค่อยมีนะครับจำเป็นจะต้องหยิบตัวของน้ำเยอะๆเข้าไปสู้นะครับทีนี้เขาก็หยิบลิดไฟมาเพื่อที่จะมาแบบเหมือนคล้ายๆกับแก้ตัวของม้าของวันนั่นแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแมตช์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แมตช์นี้เรียกได้ว่าฮะตึกตึกตึกนะครับลบ buff คุณคิดสภาพนะช็อตแรกคือลิดแม่งดีดไม่อันนี้ลิดดีดยังแบบปกติ อาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ดีดบ่อย แมตช์ที่2ออราเคิลครับผมออราเคิลแม่ง X โอ้โหอีหอย ลบ buff เสร็จ X ต่อด้วยครับผมยังไงต่ออ่ะดูนะดูนะ โอเคเสือปักมาครับผมดีดได้เด้งอ่ะ EX ต่อครับผมพี่เฉียบไปเลยครับผมโอ้โห อ่ะฮะเราก็หิวขึ้นมาครับผมอันนี้ดีดต่ออันนี้ดีดแบบเนี่ย <laughs> คือใจผมแม่งพังเปิดใจผมสลายให้มุงนะฮะคือเรียกได้ว่ายังไงดี มันไปแล้วอ่ะคุณลิดดีดสองทีติดกันเลยคือแบบซีอย่างเงี้ยแกเนี่ยเลยครับนี่ก็โดน stun ไปนะฮะทีนี้เราก็เอ็กกลับคืนมาบ้างนะครับทีนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งเว้ยจังหวะเนี้ยผมจำได้ นี่แม่งไม่ตายคือแบบโอ้พี่ artifact ผมมันน่าจะเบาไปนะครับผม ลิดดีดบ่อยมากครับผมเกมนี้ดีดยังบ่อยครับผมอ่ะฮะเป็นไง เนี่ยมันมองยังไงก็ไม่เหมือนไม่ชนะเลยนะเว้ยจริงๆผมแบบโอ้แม่งพี่ผมโอ้ลิดแม่งดีดเนี่ยเรียบร้อยฮะเหลือ2ตัว อ่ะฮะคู่หูกู้โลกนะครับมาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม เช่เนี่ยเขาดีดบ่อยมากนะเนี่ยเห็นไหม แม่งศรัทธาในลิดไหมฮะ ตีขึ้นมาครับ อันนี้ผม X ส่วนนะครับผม แล้วก็ดูอิดมันแบกหน่อยเกมเนี้ยดูอิดแบกจนหลังแอนนะครับ โอเคพยายามตีออราเคิลเพื่อแบบหลับแบบให้มันหลับนะฮะไม่ได้อะไรนะแบบมึงหลับมึงหลับตัวนี้อย่างเงี้ย ยังไงออราเคิลเนี่ยแม่ง X มาแบบจังหวะส้นตึกเนี่ยเขาเรียกฮะถ้าผมไม่ X คืนนี่เนี่ยฮะ โอ้แบบ X จังไรอะทุกคนเข้าใจคำว่า X จังไรปะ จากจะแพ้ทุกคน2ตัวแบกแบบโอ้ยไข่สั่น <laughs> เสียวสลังวูบวาบนะครับผม ตีไปฮะเกมนี้น่าจะแบบเนี่ยเห็นไหม เขาดูนะมันจะมีจังหวะที่แบบส้นตึกส้นตึกอีกนะครับผมมีปะวะไม่แน่ใจ เขากดออกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดโอเคเนี่ยจังหวะนะจังหวะหน้าสิวหน้าขวานนะ ก็คือแบบจะคือ มัน X จนจังหวะสุดท้ายคุณคิดสภาพดูโอ้โหแบบเกมดีสปอร์ตนะฮะแบบเกินไปมุ้ยอ่ะเดี๋ยว ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแบบที่ผมไม่แบบพอดเลยนะครับคุณดูไปเรื่อยๆว่าเกมมันดียังไงบ้างนะครับผม เกมที่เรารักกันนะฮะโอเค ก็แน่นอนครับเวลาที่เจอ First Pick เป็นเสือผมก็จะหยิบแบบนี้มาปกตินะครับเพราะว่าคือผมแพ้ทางทีมนี้มากนะครับผม อาจจะโชคดีตรงที่ว่าเขาคือเรียกไงดี เขาไม่เหมือนไม่เอาโอลิเวอร์มาซ้ำผมด้วยเข้าใจ feel ว่าถ้าลองคิดสภาพนะตำแหน่งของลิธาตุไฟแล้วเป็นโอลิเวอร์โอ้โหผมคงไม่ได้เล่นอ่ะผมคิดในใจกูคงไม่ได้เล่นแน่ๆเลยนะครับยังโชคดีที่เขาไม่ได้หยิบโอลิเวอร์มานะครับผม อันนี้มันก็ยังเป็นแต้มต่อที่แบบธาตุน้ำเราเยอะเนาะ ธาตุน้ำเราค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ จริงๆเขาปล่อยเสือผมไปก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่เสือสิเขาปล่อยตัวของม้าผมไปก็ได้นะคือแบบม้ามันทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับผมเกมเนี้ยเพราะมันเจอลิทขั้นแบบชิบหายไปป่วงนะผม อันนี้ก็รีบนะฮะคือผมต้องรีบเก็บไม้ก่อนนะครับเพราะว่าไม้มัน skill passive มันขี้โกงก็คือถ้าแบบเรา buff ฟ้านู่นนั่นนี่มาเนี่ยมันทำให้เหมือนกับตัวของไม้เองอ่ะมันจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยแล้วมันก็ตีแรงด้วยไงก็เลยรู้สึกว่าแบบพยายามเก็บไม้ก่อนดีกว่านะครับ แต่ปิดไม่ลงนะจริงๆไม้เขาถึกมากคือผมไม่ได้ตีเบาขนาดที่แบบตีใครไม่เข้านะเว้ยแต่แบบไม้เขาแบบพี่ถึกเกินไปมุ้ย โอเค ประมาณนี้นะครับผม สีแงแกเนี่ยโอ้โหใครเห็นก็ว่าแพ้จริงตอนแรกผมแม่งจะกดออกผมถอดใจเว้ยแต่ว่าแบบคือมันไม่ได้เว้ยขี้เกียจเล่นแล้วต้องกดนะฮะต้องกดเท่านั้นนะฮะ โอเค คือถ้าไม่กดเนี่ยผมซวยผมพูดได้คำเดียว มาครับ นี่พยายามตีหลับน้องออนะเพราะออมันมีฮิวไงพยายามแบบหลับสกัดขามาหน่อยนะแต่สกัดไม่ได้พี่เขาแรงจริงตัวเนี้ย แต่เราก็ X ถือว่า X ถูกจังหวะนะแต่มัน X ถูกจังหวะกว่าว่าบอ ผมว่าผม X เยอะแล้วแม่งมัน X เยอะกว่าเนี่ยเห็นไหมจังหวะจังไรนะผมเรียกโอเค ชึบ ข้อดีของดูอิดตรงที่ว่า passive skill มันเก่งมากนะผม passive skill คือแบบเทพอะเทพซ่า007นะครับผม ดูนะครับผมชึบ แต่เราก็ถือว่าเรา X ถูกจังหวะถึงแม้จะไม่ได้ X เท่าแบบเขานะแต่ว่าแบบเราก็ X แบบถูกจังหวะมากๆนะครับมันก็เลยทำให้เราแบบชนะมาได้นะผมแบบโอ้โหพี่ช็อตนี้แบบ โอ้โหอีหอยฮะมึงฆ่ากูเถอะปล่อยฉันไปเกมดีอีสปอร์ตนะครับผมเกมที่เรารักนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดู rune กันนะครับ อันดับแรกเลย rune ของนกแก้วนะครับจริงๆถ้าใครที่มี rune ที่ดีกว่านี้ก็ทำได้นะครับผม rune นกแก้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมทำเร็วหน่อยเพราะว่าเอาไว้ขั้นนะครับเอาไว้ขั้นพวกโอลิเวอร์อย่างเงี้ยนะครับหรือเอาไว้ขั้นพวกตัวลบบงลบ buff อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวของ artifact ประมาณนี้นะฮะ artifact ผมไม่ค่อยสวยนะครับยอมรับเลยไม่สวยนะครับก็ ถ้าสวยกว่านี้ก็คงจะเป็นอีก artifact หนึ่งนะครับแบบที่แบบตีธาตุอะไรเงี้ยมันน่าจะทำให้ตัว skill 2มันแรงขึ้นกว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวต่อมา จักรพรรดิธาตุน้ำนะครับจักรพรรดิน้ำจริงๆอ่ะใครทำตัวของเลสร้อยได้จะดีมากๆแต่ว่าวันน่ะทำไม่ได้ถ้าเลสร้อยเนี่ยมันสามารถที่จะแบบไปเบรกของตัวโอลิเวอร์ได้ประมาณนึงเลยนะครับของวันน่ะทำเลสร้อยได้ก็จริงแต่ว่ามันจะไปหนักมันจะไปเรื่องของ speed เรื่องของ พวกค่าต่างๆผมมันจะหนักมันจะลนไปเยอะไปมากๆนะครับผมก็เลยเรียกคือผมอ่ะไม่ค่อยได้หยิบหรอกจริงๆจะหยิบแค่เจอเสือมากกว่านะครับผมเสือไฟอย่างเงี้ยผมเจอมาผมก็จะหยิบมันนะครับ แล้วก็ artifact ก็จะประมาณนี้นะเน้นกันลมหน่อยนะครับผมเผื่อเขามีธาตุลมแล้วก็เป็นการ damage จากธาตุน้ำนะครับลมน้ำเนี่ยพยายามเอามา safe safe หน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ skill 1 cri dam skill 1แม่นยำนะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ใช้นานๆทีจะได้ใช้นะครับ ต่อมาครับพระเอกของงานครับดูอิดน้ำผมก็ไม่สวยนะดูอิดน้ำผมก็เรียกได้ว่ากลางๆนะครับไม่ได้แย่ไม่ได้แบบดีจนเกินไปนะครับก็ใส่เป็น EX View นะครับผมก็ประมาณนี้เลยไม่มีแม่นยำนะครับโอเค อ่ะฮะประมาณนี้นะครับผมเน้น heal นะฮะ skill 2 damage นะครับ การลมเยอะๆหน่อยนะครับการลมเยอะๆนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะแล้วเวลาเลือดลด def เพิ่มนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าแบบ def เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะตบแรงขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ โอเคกี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 3ตัวแล้วครับตัวต่อมาครับ DK อันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ลงก็เอามาใช้เอามาให้ดูนะครับผมประมาณนี้ ดู DK ลมผมนะครับเป็น X Nemesis นะครับจริงๆบางคนใส่เป็น X ดูดเลือดก็ไม่เสียหายนะครับผมไม่ใช่ดูดเลือดสิ ดูดเลือดเดททอยดูดเลือดของ Nemesis นะครับดูดเลือด Nemesis ก็ได้ครับไม่ซีเรียสนะครับผมแต่ว่ามันจะเล่นยากหน่อยนะครับผมชอบการ EX ของ DK ลมคือมันไม่ได้แบบเป็นแค่ damage นะครับมันสามารถตัดเกจของศัตรูได้ด้วยแจก buff พิษได้ด้วยถึงแม้จะเป็น buff พิษที่ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการแต่ว่า buff พิษหนึ่งมันเสียหายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ10 5% อย่างเงี้ยมันค่อนข้าง 5% ของเลือดถือว่าโอเคนะทุกคนก็ไม่ได้แย่ลดเกจได้ด้วยตัด combo ได้ด้วยมันเป็นตัวตัด combo มากกว่าเนี่ยผมมองอย่างนั้นนะเหมือนกับเป็นการตัดขาตัดเกจชาวบ้านชาวช่องเงี้ยก็เลยใส่เป็น EX นะครับแล้วก็ Nemesis ประมาณนี้ Artifact ก็ไป damage ธาตุน้ำนะครับผมจริงๆควรเป็น damage น้ำแล้วก็ damage น้ำแล้วก็กันไฟนะแต่ว่าจริงๆอ่ะวันไม่ค่อยได้ฟาร์ม artifact นะครับอาจจะต้องไปแก้ artifact เยอะหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะพระเอกของงานอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย พระเอกของงาน ม้าน้องม้านะครับมา ม้าเนี่ยวันใส่เป็นตัวของคีแดมนะครับผมก็จะประมาณนี้ status นะฮะอาจจะบางหน่อยนะครับบางค่อนข้างบางนะจริงๆม้าเนี่ย ตัวของ def เนี่ยน่าจะอยู่ที่ rate สักประมาณ500นะครับเลือด30,000ก็น่าจะโอเคแล้วแต่ว่าทีเนี้ยวันโลภมากไงจริงๆเราสามารถหักตัวของเลือดเนี่ยมาเป็น def ได้แต่ว่าวันไม่เอาวันเน้นไปทางเลือดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็น EX View นะประมาณนี้นะครับผมส่วน Artifact ประมาณนี้เลยนะครับผมAdditional Damage ตาม ATK skill 2 crit dam นะครับ skill 2แม่นยำแล้วก็ damage ธาตุน้ำก็ค่อนข้างเกือบเกือบตรงสายนะครับเกือบเกือบตรงสายอยู่ประมาณนี้ครับม้าลมนะฮะประมาณนี้นะครับแมตช์นี้เรียกได้ว่าทำให้ผมขึ้นมา1,706ได้นะครับก็ถือว่าโอเคมากนะครับตอนนี้ RTA ก็ตัดแล้วนะครับ RTA ตัดวันที่24นะครับผมเดือน9นะฮะคือตอนนี้มันจะเริ่มเจอปีศาจแบบแต้มมันค่อนข้างที่จะห่างกับเรามากๆใครที่แบบอยากจะเริ่มไต่ก็ไต่ได้เนี่ยผมเจอแต้มพวก1,800เยอะมากนะผม1,700 1,800นี่คือแบบ เยอะมากอ่ะ1,700อย่างเงี้ย1,800อย่างเงี้ยเห็นไหม แต้มมันเริ่มห่างจากเราไปมากแล้วครับการจับแมตช์ตัวนี้คือแบบเกมดีสปอร์ตนะครับผม ก็จะมีแบบการจับแมตช์ที่ค่อนข้างเขาเรียกไงแต้มมันแกว่งไปเยอะมากๆอ่ะอย่างผม1,700ผมเจอดาวแดงก็เจอเหมือนกันนะครับเจอแบบบ่อยมากด้วยซ้ำหลังๆนี่ผมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะแบบเครียดแล้วอ่ะไม่อยากเครียดก็คือแบบไต่ save แต้มไว้อย่างเงี้ยสมมติผมไต่ในวันที่ สมมติวันนี้ผมไต่วันอาทิตย์ใช่ป่ะแล้วมันจะตัดแต้มประมาณแถวๆวันจันทร์ก็คือวันที่19นะครับหรือประมาณวันอาทิตย์ ประมาณแถวๆตอนที่ผมตีเยอะสักประมาณสักบ่าย 4อย่างเงี้ยมันจะตัดแถวๆประมาณวันจันทร์บ่าย 4อย่างเงี้ยเราก็สามารถกดวันอาทิตย์ตอน5 ทุ่มได้ครับผมกดสักปีกนึง ผมกดวันอาทิตย์ปีกหนึ่งผมแพ้หรือชนะก็ตามครับผมแล้วผมก็ลากยาวไปจนถึงวันที่24เลยอันนี้คือจุด save แล้วเรียบร้อยนะครับผม เพราะผมเพิ่งไต่วันอาทิตย์ก็คือวันนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวตีประมาณแถววันที่สักประมาณ18นะครับผมตีวันที่18อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือจบก็คือพอยแล้วก็คือ save 3ทองเรียบร้อยครับก็คือเบรกนะฮะถ้าแต้มแพ้ปั๊บเนี่ยมันจะลบไปประมาณสัก10แต้มใช่ไหมมันจะเหลือ17 1796ประมาณนี้1796ทีเนี้ยซีซั่นที่แล้วในการ save เนี่ยจะอยู่ที่ save เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1679 1680ประมาณนี้แถวๆนี้นะครับ rate ประมาณนี้ ซีซั่นนี้น่าจะเพิ่มขึ้นมาบวกลบไม่เกิน10หรอกครับผมไม่เกิน10 20ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าผมตีชนะ รอบของวันที่18เนี่ยผมนอนตีพุงรอได้เลยครับสบายแล้วครับชีวิตผม happy แล้วตอนนี้จริงก็เรียกได้ว่า ตามเป้าหมายนะครับที่เรา วางไว้คือเราอยากจะจบในเรื่องของ3ทอง RTA ซีซั่นนี้ให้ได้ก็เรียกได้ว่าทำได้นะครับผมก็จะปิมๆหน่อยปิมๆหน่อยก็ยังไงยังไงก็คือ3ทองโอเค มันเป็น3ทองปลายกับ3ทองแบบ3ทองปลาย3ทองกลาง3ทองต้นนะครับ3ทองต้นนี่คือแบบ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับให้เขาเล่นของเขาไปฮะผมขอแค่แบบพื้นที่3ทองแบบปลายๆผม happy แล้วโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย